เราไม่สามารถบอกได้เลยค่ะ ว่าบุคคลนี้จะยิ่งใหญ่ขนาดไหนในอนาคต จะเป็นสัมมาสัมโพธิ จะเป็นปัจเจกโพธิ จะเป็นสาวกโพธิ หรืออย่างไรค่ะ นี่นะคะ อายุกี่ขวบลูก อายุ10 ขวบอยู่ชั้นป.4 นะลูกนะ นี่นะคะ ตัวเล็กนิดเดียวนะคะ ส่วนนี้เป็นส่วนของมหาวชิราลงกรณบาลีเถรวาทราชวิทยาลัยค่ะนะคะ เราจะเห็นว่านั่งยิ้มแย้มแจ่มใสเพราะคุ้นชินกับสถานที่คุ้นชินกับข้อปฏิบัติในที่นี้ว่าจะต้องทำอย่างไรค่ะ อีกส่วนหนึ่งนะคะของ สลับกันนะคะ นี้ก็บาลีเถรวาทราชวิทยาลัยอีกค่ะ นี้ค่ะ นะคะ สลับกันเป็นช่วงๆเพื่อให้มีความสนิทสนมคุ้นเคยกันค่ะ นะคะ ความเป็นผู้มีมิตรดี
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ
มีกัลยาณมิตรอันประเสริฐเป็นทั้งหมดของพรหมจรรย์ค่ะ
ที่นี่ ได้รับการสร้างขึ้น
พระพุทธเจ้าเป็นกัลยาณมิตรอันประเสริฐ
จากท้องนาเปล่า
ยิ่งใหญ่ ยากแก่การที่จะรู้ได้
ๆมีแค่กุฏิหลังเดียวเมื่อ5 ปีที่แล้ว
ว่าคุณหาประมาณไม่ได้นั้นเป็นอย่างไร นั้นคือนำออกจากทุกข์
ว่า ได้ถวายที่ 36ไร่
นำออกจากสังสารวัฏถ้าเหล่านี้ดูเหมือนเป็นเรื่อง
แต่หลวงพ่อรูปหนึ่งหลวงพ่อนั้นท่านก็เฝ้าดูแลมา 20 กว่าปี
เล็กน้อยนะคะ บวชแค่ 10 กว่าวัน แต่ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเลยค่ะ
จนกระทั่ง
เป็นการสั่งสมอัธยาศัย
พระธรรมวชิราจารย์และผมมาที่นี่
ของอะโลภะอะโทสะ แล้วก็อะโมหะอัธยาศัยค่ะ
ก็ได้รับทุนอุปถัมภ์จากบุคคลท่านหนึ่ง
อัธยาศัยแห่ง เนคขมมะวิเวกะ
ท่านก็ยืนอยู่ใกล้ๆผมแล้วนะ
แล้วก็นิสรณะ คืออัธยาศัยแห่งการออก
จะได้กราบเรียนเชิญท่าน
จากสังสารทุกข์ค่ะ
ได้กล่าว
นี่ค่ะนะคะ
ความเป็นมาความตั้งใจ
นั่งรอ หลวงปู่ศิลาที่จะมา